กราบสบายดี เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี จากต่างประเทศ ประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวเนาะทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ้นสุวรรณพล Channel เนาะอยู่กับบ่าวอ้นเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวใดอากาศอยู่ทางพุ่นอ่าหนาวหลายบ่เย็นหลายบ่เนาะอยู่อ่าทางพี่เนาะอากาศค่อนข้างที่จะเย็นหน่อยนึงเนาะมื้อนี้เนาะ เจ้าสำหรับคนใดที่เข้ามาแล้วอ่ายังบ่ทันกด Subscribe เนาะกด Subscribe ให้บ่าวอ้นแหน่เด้อ โอเคเนาะมื้อนี้ก็อ้นก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาแชร์นำมาเสนอเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะเกี่ยวกับอ่าแรงงานลาวที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่าแรงงานลาวไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนั้นจะมีบ่อนพักพาอาศัยแบบใดแล้วก็อ่ามีการอยู่การกินแบบใดเนาะวิถีชีวิตการไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศเป็นแบบใดเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้ก็ขอขอบใจคลิปต้นฉบับจากช่องอ่าบาวโบโซล่าเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะว่าอ่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยจะมีอ่าสวัสดิการแบบใดแด่เนาะเป็นตาไปเฮ็ดบ่ทุกคนเนาะเพราะว่าบ่าวอ้นก็มีแววว่าอยากไปเฮ็ดอยู่เวียกอยู่ประเทศไทยคือกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะไป
สวัสดีครับพี่น้องสำบายดีทุกท่านมื้อนี้บาวโบเดินทางมาอยู่ที่รามอินทราแล้วพี่น้องเอ๋ยจะไปหาบ่าวไก่
สบายดีเนาะบ่าวโบเนาะ อ๋อเพิ่นไปหาบ่าวไก่แล้วทุกคน
จะไปเบิ่งบ่าวไก่เพิ่นเฮ็ดอีหยังตอนนี้เนาะ จะส่วนบ่าวไก่ไปต่างจังหวัดอีกแล้วพี่น้องบ่ไกลบ่ไกลหรอกจะไปแถวๆนี่แหละ <laughs> เขตปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร
สังเกต
ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในซอยเก่าแล้วพี่น้องรามอินทรา
เป็นซอยก็ยังปูคอนกรีตทุกคนเนาะ
รามอินทราจากรามอินทราหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เข้ามาในอ่าซอยซอยเก่าของถนนเจริญพัฒนา ซอยเก้า
ซอยเก้านะพี่น้อง
สุดซอยเลยจะไปหาบ่าวไก่ เอา เบิ่งกันหน้าบ่าวไก่อยู่จังไหน
อือฮึ
<laughs> อ่าหาลังเทือหลายทางก็อยากเห็นว่าชีวิตของแรงงานลาวที่เฮ็ดงานในเมืองไทย เขาอยู่จังไดเนาะพี่น้องเนาะเอา
แม่นล่ะบ่าวอ้นก็ยังรู้คือกันนะทุกคน
ติดตามบ่าวโบเลยกันแล้วกัน เอกบ่ไกลกันฮอดแล้ว เขามาฮอดแล้วจนสุดซอย
สุดซอยเป็นทางคอนกรีตเบิดเลยทุกคนเนาะ
จับไปเบิ่งบ่าวบ่าวไก่แล้วอยู่จังได เอา เดี๋ยวพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่แหละบองที่เราอยู่ เดี๋ยวบ่าวโบจะลงไปก่อนจะเข้า จากปากซอยที่เขามาพี่น้องเอ๋ย เส้นทางที่บาโบเขามา
เส้นทาง
จะไปหาบ่าวไก่
ปูคอนกรีตจนสุดทางเนาะทุกคนเนาะ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว เอาว่าไง
โอ้สบายดีบ่โบสบายดีสบายดี
พาด
สบายดีเด้อบ่าวไก่
สบายดีบ่ไก่
เฮ็ดแนวกินทามื้อนี้เจ้า
เฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังกิน
บ่โบสิมาหาจีหนังจีหนังมื้อนี้
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์โคภาพยนตร์โคทาบ่โบ
<laughs> ติ
กำลังทุบเลยกำลังกำลังสิแล้ว
อ๋อ
ใส่
ให้สาวน้อยเพิ่นเฮ็ดให้กิน
เป็นเฮ็ด
ทุบหนัง
จี่หนังเนาะทุกคนเนาะ
ทุบหนังอยู่แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก
อืมข้าวกับกำลังสิสุกข้าวก็ได้
ใส่ขออนุญาตเบิ่งในจีหนังคือได้จีจังซี่
อันนี้ละเตาเจ้าเตาประยุกต์เตาประยุกต์พุ่นละ
เตาประยุกต์
เตาประยุกต์เตาทันสมัย
เตาทันสมัย
เอ้าย่างเข้าไปข้างในขออนุญาตเนี่ย
มาบ้านนี้ กำลังแจ่วปลาแดกกำลังแล้วนี่
ใส่
นี่
<laughs> ว้าวแจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก
เออแจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดกถาบ่โบบ่โบสิมาหามื้อนี้
จ้ำเจ๊ะจ้ำจ้ำหนังเนาะทุกคนเนาะจี่หนัง
อิหยังอีกนี่
อ่ะทอดปลาแต่คืนนี่พุ่นกินบ่เบิด
ทอดปลาตะเคียนกินบ่เบิด
เออข้าวกำลังสิสุก
อ่านึ่งข้าวเนาะทุกคนเนาะ
ปาด
กินข้าวเหนียวเนาะคนลาวกินข้าวเหนียว
อ่ะสิเขาก็ได้บาทหนึงเด้อ
บาทเดียวเด้อ
บาทเดียวนี่แหละ
อ่าซีข้าวเนาะ
เอากันละสีเก่าบาทเดียวอีหลีตัวนี้
เขาเอิ้นซีข้าว
บาทเดียวบาทเดียว ไปเดี๋ยวรอเขาสุกแล้วก็จังค่อยกินข้าวกันเนาะจังไปเนาะ
เอาโอเคกินข้าวอะเก็บแจ่วนี่นะ
โอเค กับแจวแล้วหนังกับแจวแล้วมื้อนี้บ่มีหยังได้มื้อนี้
ปาด
มาคั่วก็หกแน่เลยเด้อ หก
ไอ้มื้อนี้วันหยุดติหรือจังได
วันหยุดวันหยุดมื้อนี้วันหยุดอีกแล้ว
วันหยุดอีกแล้ว
วันหยุดวันอาทิตย์วันอาทิตย์
หยุดดู <laughs>
หยุดถึงวันอาทิตย์อยู่แล้ววันหยุด หยุดถึงวันอาทิตย์
เตรียมยังแหน่สิไปมื้อนี้
เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทาง
ใส่กระเป๋าเดินทาง
เป็น
กระเป๋าเดินทางโทรศัพท์
วันหยุดเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดเวียก
ที่ชาร์จแบตสำรอง
วันจันทร์ถึงฮอดวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์ก็พักเนาะทุกคนเนาะ
อุปกรณ์ครบสุดเพิ่นว่าไปกับ มื้อนี้พาสาวน้อยไปเที่ยวเด้อมื้อนี้เด้อ
เต้มันจะไปเที่ยวอ่ะ
เออสาวน้อยจะไปเที่ยว
<laughs> ด้วยให้ได้จับไปเที่ยวผู้เดียว
เออไปเที่ยวแต่ผู้เดียวเพิ่นว่าบ่ไกลนี่โสดบ่น้อเดี๋ยวว่าแหละบ่แม่นเด้อไกลมีเมียแล้วเด้อ
<laughs> เมียเพิ่นเด้อเนาะ
ไปอยู่ไปกับเมียมื้อนี้กับบาโบเนี่ยเพิ่นมารับมื้อนี้
อันนี้
บ่ไกลมีเมียแล้วเนาะ
สบายดี เอฟซีบาโบเพิ่นแหน่
บ๊ายบาย อ้าวท่านไหนสบายดีบ๊ายบายก่อนละ <laughs> อ่ะเบาไก่นี่คือหม่องอยู่หม่องเศร้าเบาไก่แม่นบ่
เออ แม่นแล้วแม่นแล้ว หมองอยู่หมองเศร้าจังซี่แหละอยู่จังซี่แหละโอ้โบเอ้ย
อ๋อ
หลังบ้านก็สิเป็นจังซี่แหละหลังบ้านนั่นนี่หมองเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
หม่องไหนกับเขาวก็อยู่นี่
อืมหมองเฮ็ดกับข้าว
ใส่นี่หม่องหม่องหนึ่งเขา
นี่หมองหนึ่งข้าวนี่บ่ได้ใช้เตาแก๊สเด้อใช้หม้อไฟฟ้าบ่ไกลใช้หม้อไฟฟ้า
อ้าว
ตัดหม้อหนึ่งเอาเชียว
ขีดตัวตัวซั่นนี่
นี่
ขีดขีดตัวตัวนึกว่าเตาแก๊สนี่
เออเตาแก๊สนี่ขี้ตัวบ่ได้ใช้ใช้หม้อไฟฟ้าเอาหนึ่งข้าวนี่ประยุกต์เจาะก้น
ปลาหาน โอ้ ใส่ ไปซื้อมาเขาจอยเองสิเลยบ่
บ่เจาะเองเจาะเอง
ห่วยจะคือไปจองเขาเจ้า
เพราะว่าหนึ่งใส่เต้าอันนี้เราต้องเจาะก้น เพราะว่าให้อายมันขึ้นทางนี้
อ๋อ
ประยุกต์เนาะทุกคน
ให้อายมันขึ้นทาง
อ๋อ
เปลืองแก๊สบ่มีเงินเติมแก๊สเพราะว่าเราเสียค่าไฟอยู่แล้วเราก็ใส่บาทเดียวคือประหยัดไปในตัว
วันนี้มีคนถามว่ามันคือหกแท้บ่ไก่
โอ้มันหลังบ้านเพิ่นเพิ่นบ่ได้บ่มีเวลาสิเก็บสิกวาด
อันนี้เป็นหลังบ้านเพิ่นนะเนาะ
มีแต่สังกะสีหลังบ้านเพิ่นถิ่มของสินะ
หลังบ้านนี่คือหลังบ้านของที่คนคนอื่นบ่
บ่ที่ของเฒ่าแก่นั่นแหละ
อืม
เพิ่นให้เราเบิ่งเราก็บ่มีเวลาสิเบิ่งค่ำมาก็ มาเลิกงานมาก็ค่ำแล้วสิ มืด
บ่ย้านบ่ย้านงูกัดบ่
ย้านอยู่บางทีก็มีงูอยู่เดะงูเข้าห้องอยู่ก็มี
อ๋อสร้างว่ะ
เออเข้าได้ฮอดห้องน้ำพู้นแหละ
เอ้า
เออ เออ
เฮ้ย
อีหลี
มีบ่
มีมีผู้ผู้นั้น
งูอิหยัง
งูเหลือม
อ๋องู
โอ้มีฮอดงู
งูเหลือม
เหลือมน้อย
ทุกคน
งูเหลือมน้อยบ่น้อยแล้วสัมพีอยู่นะ
เอ้าอันนี้หม้องล้างถ้วยติ
เออมองด่างถ้วยด่างบ่วงนี่ก็ได้
อืมล้างโชว์แหน่เบิ่งแหน่
ล้างถ้วยเออ
ล้างแล้วล้างแล้วก็ล้างอีกตั่ว
ล้างแล้วล้างอีกโอ้บ่ไกลบ่ถนัดปานใดเด้อบ่ไกล ใช่ล่ะแนวล้างก็บ่เห็นเอาเอานี่แหละ
เอ้า มีแต่คนถามหาบ่าวไก่พี่น้องเอ๋ยนี่ล่ะ
นี่แหละชีวิตบ่าวไก่เด้อนี่เด้อ แรงงานต่างถิ่นเพิ่นว่าจะได้ก็สู้ๆเอาเด้อครับ สู้ๆเอาสู้ซนเพื่ออนาคตของเราเนาะอนาคตของครอบครัวของอนาคตของคนอยู่เบื้องหลังเรา หรือคนอยู่ข้างหลังเขาก็รอท่า
แม่นแล้วทุกคนเนาะ
อ่าอนาคตนำเรา <laughs> อันนี้ก็บ่าวไก่ปลูกเองปลูกไว้กิน ตะไคร้
บ่ทิ้งไข่
หัวสิไคร้
เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งภาพยนตร์แหน่
ครับพูดไปพูด
พาไปเบิ่งภาพยนตร์แหน่
น้ำสาวหน่อยเด้อ
อันนี้แหละหม้องที่เราอยู่อันนี้ก็นึ่งข้าวตัวนี้
อืม
แนวกินยามเช้า
หนึ่งเขาหนึ่งน้ำเนี่ยอยู่เนี่ยกินโอ้ยยังบ่ทันได้เมียนบ่มีเวลาสิเมียนเลย
โอ้จีหนัง
น้ำสาวหน่อยก็ได้
มีหยังแนวถูกก็คือ
ว้าวจีหนังทุกคนเป็นตาแซ่บเนาะ
จีหนังแนวอยู่แนวกิน ฮะ
แนวถูกของข้อยก็นี่
ติแนวทุบ
แม่น
สากกระเบือ
สากกระเบือยังเรือรบ
สากกระเบือยังเรือรบเพิ่นว่า นี่แหละชีวิตบ่ไกลกับแฟนบ่ไกลอยู่จังซี่แหละ
ชั้นบนก็มีบ่บ่ไก่
ชั้นบนก็มี
อ๋อเป็นห้อง
อันนี้ห้องอ่าห้องพักพนักงาน
ห้อง ห้องพักพนักงาน
ที่เฒ่าแก่เพิ่นเฮ็ดให้ไว้ให้ไว้เฮาพัก เสียแต่ค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อ
เสียค่าน้ำค่าไฟแต่ว่า อ่าค่าห้องเราบ่ได้เสียจ้ะ
อ๋อค่าห้องค่าห้องบ่ได้เสียเสียแต่ค่าน้ำค่าไฟ
อืมก็สบายเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
นายจ้างก็ใจดีเนาะทุกคนเนาะ
ที่พักฟรี
ฟรีพักฟรี
อันนี้แหละพี่น้องคือหม้องอยู่หม้องเซาเด้อพี่น้องเด้อ ชั้นบนก็เป็นห้องพักของ คนงาน ชั้นล่างก็เป็นห้องพักคือกัน บ่าวไก่จะอยู่ชั้นล่างหรือชั้นบนบ่าวไก่
ข้างล่างนี่ห้องบ่ไกลอยู่พี่ นี่ห้องบ่ไกล
อืม
ตกขาเลยห้องไกลก็จะหกแน่โคตรหกเลย
อันนี้ห้องบ่าวไก่อยู่นี่เนาะ
แม่นๆนี่ห้องบ่ไกลอยู่นี่
อ๋อหกเงินหกคำ
ห้องนี้ หกเสื้อผ้านี่แหละหกไปเบิดทุกอย่าง บ่ค่อยบ่ค่อยได้เก็บมาเลิกงานมาก็ปลงหัวเรียบร้อย กินข้าวกินน้ำแล้วนอนพักผ่อนเท่านั้น
ก็จังว่ามีคนหลายๆคนถามว่าอยากรู้ว่าบ่าวไก่อยู่จั่งใดว่าซั่น
เออจังซี่แหละอยู่จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่แบบบ้านๆเฮานี่แหละ ภาพเพิ่นยังโชว์
ทุบหนัง ปาด
มันบ่ดีมันสิแพง
ข้างในอ่าบ่ไกลแล้วข้างหลังล่ะแม่นหม่องอยู่อยู่บ่
ข้างหลังก็เป็นแคมป์คนงานที่เพิ่นสร้างตึกนี่แหละ ที่เพิ่นสร้างโรงงานนี่นี่ข้างหลังนี่เป็นเพิ่นบ่ทันได้รื้อออกเพิ่นให้รื้อออกอยู่แต่ว่าบ่มีเวลาสิรื้อ
แต่ส่วนส่วนหม่องอยู่กับหม่องหม่องเรียนบ่
มีแต่หม้องนี้มีแต่หม้องนี้มีแปดห้อง
แปดห้องทุกคน
มีแปดห้อง เกิดห้องเพิ่นก็แยกๆกันอยู่เต็มเบิดทุกห้อง มีแต่ คนไทยแหน่คนลาวแหน่อยู่นำกัน
อืม
ส่วนมากก็สิเป็นคนบ้านเฮาแต่เพิ่นบ่ทันได้ตื่นดอกส่ำนี้บ่ไกลตื่นแต่เช้า ข้อยตื่นแต่เช้าบ่ไกลสิมาเฮ็ดจั่งซี้แหละกอกๆแก๊กๆกอกๆแก๊กๆจั่งซี้แหละ มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
หลังก็เป็นห้องครัวบ่ไกล
ข้างหลังก็เป็นนี่ประยุกต์เองประยุกต์เองนี่เพิ่นบ่มีให้เด้อห้องครัวต้องเฮ็ดเอง เอาร่างผ้าม่านเก่าๆของเฒ่าแก่เพิ่นนี่แหละมาเฮ็ดขออนุญาตเพิ่นก่อนเราก็เอามาเฮ็ด มาแต่งเอา
อันนี้ล่ะคือหม่องพักหม่องเซาเด้อพี่น้องเด้อ มีหลายท่านก็ว่าอยากรู้ว่าแรงงานลาวอยู่จั่งใด จั่งซี้ล่ะหม้องพักก็ถือว่าอยู่ดี ข้าวก็ใกล้สิสุกแล้วบ่าวไก่ แนวกินก็ ป๊าดตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่ติ
แม่น เขาอาบน้ำ
เอ้า ยามเช้าๆก่อนสิเข้าไปเฮ็ดงานก็ต้องมาเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่บ่าวไก่
แม่นแม่นแม่นมากินข้าวใส่ข้าวใส่น้ำ
อยู่ๆเฮ็ดกินก่อนเนาะทุกคนเนาะ
นี่ล่ะหม้องอยู่หม้องเซาพี่น้องเอ๋ย หม้องพักของแรงงานที่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทย
ใส่ข้าวแล้วบัด
มีหลายคนก็อยากถาม มื้อนี้บ่าวโบก็ตื่นแต่เช้า มาถ่ายบ่าวไก่นี่แหละ
ใส่ข้าวแล้วเนาะวีข้าว
เพื่อเป็นแนวทางให้ให้หลายคนเบิ่งว่า
แม่น
นี่แหละเด้อชีวิตของ
อืม
แรงงานลาวที่เฮ็ดงานในเมืองไทย
แม่นมันบ่ง่ายแล้วก็มันบ่ยาก
ปฏิบัติตัวดีก็ได้ดี
แม่นมันบ่ง่ายและมันบ่ยาก ชีวิตยังต้องการเรียนรู้อีกเยอะนะ
เจ้าสิอยู่นี่จักปีบ่าวไก่
อยู่จนเขาบ่จ้างพู้นน่ะ คือสิบ่อยากคือบ่อยากเมือคือสิบ่อยากเมือละบ้านเราก็ได้มันบ่มีงานเฮ็ด เมือก็สิเมือแป๊บๆเมือก็เมือแป๊บๆแล้วก็มาใหม่มาเฮ็ดงานใหม่คือเก่าหั้นล่ะเพราะว่าบ้านเรามันบ่มีงานรองรับเราจั่งซี้นะเราก็ ซี้แหละเอาเอาแรงมาเอาแรงมาแลกเงินก็ มีมีแต่ประเทศไทยแหละ เป็นทางออกของทุกคนเนาะของของแรงงานของแรงงานทุกคน
แม่นแหละทุกคน
เงินดีค่าแรงดี เป็นอยู่อยู่ก็อยู่สบายเพราะว่าเรามีครบเอกสารครบถ้ามีเอกสารครบมาก็บ่ต้องย้านหยังเลยพี่น้องเอ้ยอยู่สบายอยู่เหมือนกับคนไทยเลย อยากไปใช้ก็ได้ไป เห็นบ่ เหตุผลบ่ที่บ่ไก่เจาะบ่หนึ่งฮะแล้วมันสิขึ้นตามนั้น แต่เขามันก็สิสุกเองมัน
วิธีการนึ่งข้าวเนาะ
จังสิแหล้วเดี๋ยวก็สิกินข้าวแม่นบ่ว่าไก่
โอ้ ติบเขาบ่ไก่แอบเขาบ่ไก่กัน
ใส่ติบข้าวเบิ่งโชว์แหน่
โอ้ยขาดไปเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวคือสิเป็นจังซี่
มันขาดไปแล้ว แต่ว่ามันยังดีอยู่ยังใส่ได้อยู่ใส่ไปเลย บ่ได้ให้อายมันออกเขามันจังสิบ่เน่า ปึ๊บเรียบร้อย เก็บบัด
กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้อง
รอเวลานะ
รอเวลาหนังสุก
รอเวลาหนังสุก
สิได้กินข้าว
แม่นแล้ว สากมาพี่มา
เอาแนวกินยามเช้า
มาเลยมามามาบโบมา
ปั่นข้าวเช้าพี่น้อง
แนวกินยามเช้า
ขัวหนังว่าติบ่ไก่
ภาพยนตร์ภาพยนตร์โค ภาพยนตร์โคกับข้าวเหนียวบ้านเฮา
<laughs> เอากินก่อนเจ้าข้อยสิเบิ่งอยากกิน
ผักบ่มีเด้อผักบ่มีเด้อ
เห็นบ่าวไก่กินข้าวเป็นตาแซ่บเป็นตานัว
กินก็คำน้อยๆนะ จับกับแจ่วปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะจับมันได้หลายมันจังแซ่บ
เอาโอ
โอ้้ กินเป็นตาแซ่บเลยเด้อบ่าวไก่
มาแม่จะบ่กินข้าวบ่
อืม
ก่อน
เอ้าก็จะกินพร้อมกันตัวมาคนละคำมามามา
อืม มามามา
พ่อแม่อยู่นำกันฮักแพงการกินข้าวนี่แหละ
อืม บ่ทายเอาเหือมัน
อืม
เหือแต่เหือแจนเพิ่นฮอด
ต้องฮ้อนติ
อืม
ปาด
จีหนัง
เหือแตกเหือแตน
คอย
เอาไปไปไปกินข้าวไปกินข้าว
ไอ้บอกใครกินผู้เดียวก็พอแล้ว เนาะ
อืมมามากินกันเลยเพื่อน กินแจ่วปลาแดกไปก่อน ไก่ชุนครึ่งอ่ากลางเดือนแล้วด้วยสิ้นเดือนจะกินได้แซ่บๆ <laughs> อดเอาก่อน น้องอ่ะน้องมาจากประเทศลาว
หนังอีหยังล่ะ
แม่ฝากมาให้ แม่ฝากมาให้ บางมาโบกมาบ้านเด้อแม่แม่แม่บอกไก่ฝากมานั่นมาโบกบอกไก่กินไปท่านเบิดอยู่ ถ้ากินกับบะโบ
กินข้าวจีหนังแนวแซ่บ
อืม กินหนังเขาเบิดกินหอยเขาย่างมันวะ เออพูดเขาผู้แก่เพิ่นเว้าดอกว่า บอกไก่ บ่กินข้ามหน่อยกินข้ามอร่อยกินเขาเนาะ ข้ามตาสวดลูก
เอา เดี๋ยวเขาเนี่ยชิมน้ำจักหน่อยเด้อ
มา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 
เอาให้เพิ่นเป็นนักสักภาพให้เนี่ย เอา ขออนุญาตวันนี้กินข้าวนำบ่าวไก่จักมื้อเนี่ย
มามา
เอ้าข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ
อืมข้าวเหนียวข้าวเหนียวแซ่บ
อืมจำแจ่วกัน
ๆหนังก็สิหยาบจังหน่อยเด้อ
อืม
กินเป็นตาแซ่บนะทุกคนเนาะ
หนังดิ
อืม
โอ้โห
ผักมันก็ผักมันก็โคตรนะ
อืม อันนี้หนัง สิ่งที่เติมพลัง
มา
ให้มีเหือมีแห้ง
มา
โอ้โหก็เป็นแต่เมื่อแต่บ่าวไก่
กินหยังกับบ่กินหยังกับบ่มันแห้งเขากินข้าวได้พี่น้องเด้อ
มันคือแข็งอ่ะ
ต้องหวาน สุดยอดกันหนังสุดยอดความ <laughs> สุดยอดความมันแข็ง <laughs> แขวบ่ดีกินบ่ได้เฉพาะผู้เฒ่าฝากมาให้เฮากินเนาะ อืม
เพิ่นยำบ่ได้เด้อ
อืมพยายามบ่ได้ อืมผู้มีตำก็ได้หลายเนาะ
เวลางานเขาห้องงานเขาห้องไหน
อ๋อ
อืมงานไปออกข้างหลัง
ใช่ อ้อมอ้อมนี่
เขามาเนี่ย
แม่น
อันนี้คือข้างหลัง
แม่นอืมข้างหลังถึงข้างหน้า
ข้างหลังห้อง
อืมถึงข้างหน้าโรงงานนี่พู้น
ห้องประกันนี่คือพิเศษกับโมแต่มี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 หลังคาหลัง
เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
แม่นแต่กี้ก็บ่มีดอกบ่ไหว เขาเฮ็ดกับข้าวในห้องมันเหม็น
อืม
มันสภาก็ได้ขออนุญาตว่าถ้าแกขอต่อเติมตัวนี้ได้ออกมา เพิ่นก็ อนุญาตให้เขาเฮ็ดเอาเนี่ยร่างผ้าม่านเก่าๆเพิ่นน่ะมาเฮ็ดเอา
แนวกินยามเช้า จีหนังพี่น้องเอ้ย
แจ่วปลาแดกโอ้ยเห็นกินคือเฮ็ดแล้วคิดฮอดบ้านจ่อยๆจังนั้น
มื้อนี้มายามบ่าวไก่ แต่ว่ามี เอฟ ซี หลายคนถามหาบ่าวไก่
อืม
อยากเห็นหม่องอยู่หม่องเซาหม่องนี้ห้องเช่านี่คือห้องเช่าฟรีแม่นบ่
ฟรีฟรีเสียค่าน้ำค่าไฟเอา
กะมื้อนี้บ่าวโบก็ถือว่ามาตามคำสัญญาเลยพี่น้องมา ยามบ่าวไก่มาพบมาพ้อได้มาเห็น วิถีชีวิตการอยู่บ่าวไก่อยู่กับแฟนของเรา
แม่น
ก็ถือว่าจักหน่อยสิพากันเดินทางออกไปต่างจังหวัด
แม่น
เขตปริมณฑลของกรุงเทพ
มื้อนี้ บ่โบบ่โบว่าพาไปเที่ยวอีกแล้วมื้อนี้ บ่ไกลกับ อยากไปเปิดหูเปิดตาได้หลายหม่องบ่โบเพิ่นก็จัดให้เบาไกลโลดเพิ่นว่ากับแฟนกับแฟนแฟนเพิ่นก็อยากไปคือกัน
กินข้าวแซ่บหลายมื้อนี้
มามาเด้อมาเด้อ
จีหนังพี่น้องเอ้ยเอ้า บ่าวโบเองก็สิขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องกินข้าวนำบ่าวไก่ก่อนเพราะว่าเพิ่นก็ยังเขินเขินกว้างอยู่บ่กล้ากินเนาะแฟนก็บ่กล้ากินข้าว
อืม ครับ <laughs> แฟนบ่กล้ากินข้าวนำ
ก็เลยเห็นวิถีชีวิตอีกเป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปเพียงเท่านี้ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจไปสนับสนุนบ่าวไก่ทางช่อง
เบาไก่พาทำแซ่บนัวเด้อครับ
ก็ถือว่า
สนับ สนับสนุนเบาไก่บ่โบโดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับเด้อ
โดยการปรากฏข่าวโฆษณาเพื่อจะได้มีปัจจัยหรือว่ามีทุนในการเฮ็ดคลิปกำลัง
แม่นแล้วทุกคนเนาะสนับสนุน
แม่นครับ
ใจหลักๆเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีบ่าวไก่
จุอ้ายเพิ่นแหน่เด้อ
สบายดีบ่โบสบายดี
สบายดี
สบายดีครับสบายดี
สบายดีเอฟซี ทุกท่าน
อ่าสบายดี
สบายดี
โอเคเนาะตอนนี้ก็บ่าวอ้นก็ได้เบิ่งคลิปของบ่าวโบ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จากอ่าคลิปที่อันบ่าวโบ้ถ่ายให้เห็นก็คือวิถีชีวิตของแรงงานลาวเนาะทุกคนเนาะก็เพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ ก็อยู่ในกรุงเทพนะทุกคนเนาะ ก็ที่พักพาอาศัยก็ถือว่า อ่าสะดวกสบายนะทุกคนเนาะอ่าเบิ่งจากทางอัน เข้าไปในซอยในซอยก็เป็นปูคอนกรีตเบิดเลยนะทุกคนเนาะก็สะดวกสบายในการสัญจร แล้วก็ห้องพักก็เพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นก็ให้อันพักฟรีเนาะ โดยที่บ่ได้เสียค่าค่าห้องเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้อดี แต่ว่าก็ได้เสียแต่ค่าน้ำกับค่าไฟเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะ บ่าวไก่เพิ่นก็อยู่กับอ่ากับแฟนเนาะสองคน ก็สู้ซนเฮ็ด เฮ็ดเวียกเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดเวียกเพิ่นก็จะเฮ็ดเวียกตั้งแต่วันอ่าจันทร์จนฮอดวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์ก็จะได้อ่า เป็นมื้อพักเนาะทุกคนเนาะก็ ถือว่า มีมื้อพักมื้อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะก็จั่งซี้แหละเนาะแรงงานลาวเราไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะก็ต้องไปให้ถูกระเบียบเนาะไปโดยมีหนังสือผ่านแดน มีพาสปอร์ตแล้วก็ไปให้ถูกตามกฎหมายของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็ต้องได้เฮ็ดตามกฎระเบียบของเพิ่นเนาะแล้วก็เคารพสิทธิของเพิ่น ก็สู้ซนเอาเนาะทุกคนเนาะเงินเดือนน้อยก็ค่อยๆเก็บสะสมไปเพื่อว่าให้คนที่อยู่ทางหลังเนาะอยู่ทางบ้านส่งเงินมาทางบ้านให้ อ่าเฮ็ดให้เฮ็ดเรือนบ่เพราะว่า ก็ที่ไปเนาะแรงงานลาวทุกคนที่ไปก็อยากมีชีวิตอ่าที่ดีขึ้นเนาะทุกคนเนาะก็ขอขอขอบใจอ่า นายจ้างทางประเทศไทยเนาะแล้วก็ทางคนไทยทุกคนเนาะที่อ่าช่วย อ่ารับแรงงานจากลาวเนาะทุกคนเนาะ เจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบใจเนาะอ่าคลิปทางต้นฉบับจาก ช่องบ่าวโบ้เนาะทุกคนเนาะบ่าวโบ้โซล่าแล้วก็เข้าไปกดติดตามเพิ่นเนาะแล้วก็ ถ้าผู้ใดยังบ่ได้ติดตามบ่าวอ้นก็อ่ากดติดตามบ่าวอ้นแหน่เด้อเพื่อเป็น กำกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปเนาะทุกคนเนาะอ่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะบ่าวอ้นสิขอลาไปก่อนอ่าบ๊ายบาย